ค่ะ ดึงไมล่าแล้วก็กด เห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคนว่าเข็มของโอมไม่ได้หยุดเอาออกจากหัวสายระหว่างขดรันกับขดสตาร์ทนะคะ
สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างจะพามาดูมอเตอร์ช็อตรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันช็อตยังไง ช็อตตรงไหน แล้วก็เช็คยังไงนะคะ แล้วก็วัดขึ้นไหม วัดแบบไหนนะคะ ตัวนี้คือมอเตอร์ปั๊มน้ำนะคะ ได้ช็อตรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันดับแรกเราก็จะตัดตรงนี้ออกก่อน
เท่าที่ดูด้วยตาเปล่าก็จะเห็นนะคะ จะเป็นอยู่ช่วงนี้เนาะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวช่างทองจะเอามาให้ดูนะคะ ตอนนี้
เราจะตัดเชือกออก
ว่า ตอนนี้ตัดเชือกออกก่อนค่ะ เชือกที่มัดมอเตอร์นะ จะมาบอกว่าเรารู้ได้ไงว่ามันช็อตรอบนะคะ เช็คยังไง เช็คตรงไหน ซึ่งวิธีเช็คช็อตรอบเนี่ย แม่ช่างได้ทำไว้หลายมอเตอร์เหมือนกันนะคะ ติดตามได้ใน playlist ที่พันมอเตอร์นะคะ แต่วันนี้เราจะมาเช็คมอเตอร์ปั๊มน้ำกันค่ะ จะมีมอเตอร์ปั๊มลม มอเตอร์ oil free นะคะ ก็บอกบอกวิธีเช็คไว้เหมือนกัน ไปหารับชมได้ค่ะ
ก็แกะเชือกออก อันดับแรกนะ
ก็ไล่แกะเชือกออกให้หมดก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแยกเฟสกัน แยกเฟสของ ขดลวดนะคะ ค่อยๆแกะเชือกออกแล้วเดี๋ยวเราจะมาแยกเฟสขดลวดกันนะคะ พอเราตัดเชือกออกหมดแล้ว ก็ให้เราดึงตามนี้เลยนะคะ แยกเฟสมอเตอร์เลย
ลักษณะการต่อมอเตอร์ตัวนี้จะเป็นการต่อแบบกลางรันนะครับ วิธีต่อกลางรันนะครับ
ลักษณะการต่อสายมอเตอร์ตัวนี้เป็นการต่อแบบกลางรันนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะมาแยกเฟสนะครับ
แล้วก็ทำการแยกเฟส
ตอนนี้ตอนนี้เราวัดมันก็จะขึ้นกันหมดเนาะเพราะว่าสายมันได้ต่อ ต่อกันไปหมดแล้วเราก็จะมาการทำการแยกเฟสก่อน
ถ้าวัดตอนนี้มันขึ้นกันหมดนะคะ เดี๋ยวช่างทองจะทำการแยกเฟสของขดลวดก่อนนะคะ
เราก็
ซึ่ง
เราก็จะเอาลวด สตาร์ทออกมานะครับสตาร์ทเส้นนี้นะ อันนี้คือต่อกลางรันนะครับ
ชุดต่อกลางลานช่างทองแยกสตาร์ทออกแล้วนะคะ
เดี๋ยวผมจะใส่ เราก็มาวัดนะครับนี่คือคู่นี่คือคู่สตาร์ทนะครับ
ตัวนี้คือคู่สตาร์ทนะคะที่กำลังจะวัดที่กำลังจะวัดนะ
เดี๋ยวเรา ดูใกล้ๆกัน จะได้มองเห็นนะครับ อ่านี่ขึ้นนะครับอันนี้คือชุดสตาร์ทนะครับชุดสตาร์ทคือชุดนี้นะ
ซูมไม่ค่อยเห็น
ชุดสตาร์ทคือ นี่นะ
ดูมือช่างทองนะคะ แล้วก็ดูตรงหน้าปัดไปด้วยนะ
อืม
มันสะท้อนที่มองไม่เห็น โอเค อย่างนี้เห็น โอเคค่ะ
อืมนี่นะครับแล้วเราก็จะมาวัดคู่รันนะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปวัดคู่รันกันเลยค่ะคู่ขดลวดรันนะ
คู่รันก็คือ สายสีดำนี่นะ
สายสีดำ
ดำกับแดงนะครับ
ดำกับแดงนะคะ
อืมนะครับ แล้วเราก็ จะมาวัดกับสตาร์ทนะว่ามันช็อตกันไหม อ่าเนี่ยช็อตนะครับ
แล้วเราก็จะเอา ขดรันนะคะ มาวัดที่ขดสตาร์ทนะคะ
อืมตอน
มันขึ้นกันเห็นไหมคะ
ตอนนี้กด run กับกดสตาร์ทมันช็อตกันนะ
เห็นไหมคะ เนี่ยเขาเรียกว่าช็อตรอบนะคะ ขดรันกับขดสตาร์ทมันจะแยกเฟสกัน มันจะไม่ถึงกันนะคะ แต่เมื่อใดที่มันถึงกันก็คือมันช็อตรอบเข้าหากันเรียบร้อย มอเตอร์ก็จะใช้ไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวช่างจะแก้ช็อตรอบด้วยกัน
และเดี๋ยวช่างทองจะแก้ช็อตรอบให้ดูนะคะ แต่มอเตอร์ตัวนี้ต้องพันใหม่นะคะ แต่ช่างทองจะพิสูจน์ให้ดูนะคะ เนาะ ว่า มันช็อตรอบ และมันถึงไม่ถึงกันคืออะไรยังไงนะคะ ก็จะแยกเฟส แยกเฟสจากขดสตาร์ท เห็นไหมคะ
อ่าเนี่ยครับ
สายโอห์ม สายโอห์มยังจิ้มอยู่นะคะ
เนี่ย
พี่ทองจิ้มที่สายโอห์มให้หน่อยค่ะ
เนี่ย หายแล้วนะครับเนี่ยจิ้มอยู่ครับ
และอีกสายหนึ่งค่ะ พี่ทองจับอีกสายหนึ่ง
อ่าเนี่ยนะ ถ้าผมกดลงอย่างเงี้ยจะช็อตนะครับสังเกตนะ
เห็นไหมคะ
ถ้าเอาถ้าเอานิ้วตรงนี้กดลงเนี่ยครับ
เอานิ้วกดลงเนี่ย
นะครับ
ถ้ามันถึงกันแสดงว่ามันช็อตรอบค่ะ เพราะว่ามันเป็นคนละเฟสระหว่าง run กับสตาร์ท
อืม
มันต้องไม่ถึงกัน แต่พอมันถึงกันก็คือมันช็อตรอบแล้วนะคะ
อ่าเนี่ย
นี่นะคะคือเข็มอีกอันหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เนาะ แล้วนี่เข็มอีกอันหนึ่งนะคะ
ส่วนวิธีแก้ก็คือใช้ไมล่านะครับยัดเข้าไปนะ วิธีแก้นะก็คือใช้ไมล่ายัดเข้าไปนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ
นี่คือวิธีแก้นะคะ ช่างทองกำลังแก้ปัญหามอเตอร์ช็อตรอบนะคะ ก็ใช้ไมล่ากั้นเฟสไว้นะคะ ถ้าเขาไม่ถึงกันก็ไม่ช็อตแล้วค่ะ
ทีนี้กั้นให้ดูแค่นี้นะอ่าเพราะมันจะช็อตอยู่ตรงมุมนี้ อ่า อันนี้เช็คโอห์มก่อนนะอ่า
อ่าเช็คโอห์มก็คือเอาโอห์มจิ้มกันนะคะ
อ่า
เช็คโอห์มอีกทีได้ไหมคะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะปัด อ่านี่เช็คโอห์มค่ะ
อ่า
ค่ะ โอเค
แล้วเราลองกดดูนะครับ อ่าตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับมันไม่มันไม่ขึ้นแล้วนะ
เนี่ย ตอนเนี้ยมอเตอร์ใช้ได้แล้วนะคะ มันไม่ขึ้นกันแล้วนะคะ
ผมวันนี้ก็มาเช็คช็อตรอบให้ดูประมาณนี้
ขอ ค่ะ อีกทีได้ไหมคะช่างทอง จิ้มไว้ เห็นไหมคะ เข็มของโอห์มทั้งสองอันยังจิ้มอยู่นะคะ เห็นไหมคะ มือสองข้างยังจิ้มอยู่ แล้วก็วัดโอห์ม
นี่อันอันนี้ลองเช็คดูนะ
อันนี้เช็คโอห์มเนี่ยเนี่ยค่ะจิ้มอยู่
อ่าแล้วลองกดดูนะ
กดกดค่ะ
อ่า
แล้วช่างทองลองดึงไมล่าออก
ลองดึงไมล่าออก
ค่ะ ดึงไมล่า แล้วก็กด เห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคนว่าเข็มของโอห์มไม่ได้หยุดเอาออกจากหัวสายระหว่างขดรันกับขดสตาร์ทนะคะ
จริงๆมันจะช็อตอยู่ตรงมุมนี้นะครับ
มันจะช็อตอยู่ประมาณตรงที่ช่างทองจิ้มเข้าไป นี่เห็นไหมคะ
อ่า
พอกั้นปุ๊บเขาก็ใช้ได้เลยค่ะ
เนี่ย
เนาะ โอเค นี่เป็นวิธีการเช็คช็อตรอบ แล้วก็พิสูจน์ว่ามันช็อตตรงไหนนะคะ แล้วถ้าเป็นประมาณนี้เราสามารถ แก้ปัญหาได้นะคะ แก้ปัญหาเหมือนที่ช่างทองทำค่ะ โดยการเอาไมล่านะคะ มากั้นเฟส มอเตอร์ตัวนี้ก็จะใช้ได้นะคะ ค่ะ แต่คลิปนี้เป็นการมา บอกวิธีช็อตรอบ บอกว่าช็อตตรงไหน และช็อตยังไง สังเกตยังไง วัดยังไงนะคะ สุดท้ายมอเตอร์ตัวนี้ช่างทองจะต้องพันส่งลูกค้าอยู่ดีค่ะ เป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำนะคะ ค่ะช่างทองก็จะพันขดลวดทองแดงเข้าไปใหม่ ถ้าใครอยากรับชมคลิปพันมอเตอร์ตัวนี้ก็ติดตามรับชมได้ในช่องเลยนะคะเนาะไม่เกินสามวันค่ะเมียช่างจะลงให้รับชมนะคะสำหรับคลิป มอเตอร์ปั๊มน้ำตัวนี้นะคะ เพราะว่าต้องรอคิวค่ะ จริงๆอ่ะพันอ่ะประมาณแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จแล้วค่ะ ประมาณชั่วโมงนึงก็เสร็จแล้ว แต่ว่ามีคิวนะคะเนาะก็เลยต้องรอคิวประมาณสามวันนะคะ ถึงจะได้ลงให้รับชมนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบเมียช่างฝากกดแชร์ด้วยนะคะ แชร์เยอะๆนะคะ ขอความกรุณานะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี เมียช่างเมียช่างขอบคุณมากๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเมียช่างได้ผลิตผลงานดีๆต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเมียช่างจะพาไปซ่อมอะไร ก็ติดตามรับชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ